ในส่วนของข้อนี้นะครับ ระดับความเข้มเสียงมีค่าเท่ากับ 10 log I ส่วน I 0นะครับ ดังนั้นเบต้า จุด B จะต้องมีความเข้มเสียงที่สูงกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากกว่า ก็ได้ว่าเบต้า B ลบ เบต้า A เท่ากับ 10 log I B ส่วน I 0ลบ 10 log I A ส่วน I 0ใช่ว่า 10 จัดรูปออกมาจะได้เป็น 10 log I ของ B ส่วน I ของ A ทีนี้ I คืออะไร I คือความเข้มเสียง ซึ่งมีสูตรจะได้ว่า I เท่ากับ P ส่วน4 pi R กำลังสอง ในที่นี้เนี่ย P มันเป็นตัวเดียวกัน เพราะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกัน ถูกไหมฮะ ดังนั้นสิ่งที่ต่างกันก็คือ R ดังนั้นค่า I เนี่ยแปรผกผันกัน1ส่วน R กำลังสองละ จะได้ว่า จากนี้เปลี่ยนเป็น 10 log เป็น IB ก็จะเป็น 1 ส่วน B กำลังสอง ส่วนด้วย 1 ส่วน A กำลังสอง เท่ากับ 10 log A กำลังสองส่วน B กำลังสอง จะเท่ากับ 20 log A ส่วน B ซึ่งก็คือข้อ choice 5 ข้อนี้ต้องใช้ การทักษะการ วาดเล็กน้อย ในการทำคณิตศาสตร์ เชิงเลขานะครับ นี่เราต้องลากเส้นต่อไปนิดนึง ส่วนที่โจทย์ต้องการหาก็คือแนวแสงออกเบนจากแนวแสงเข้ากี่องศา ก็คือแนวนี้ ก็คือแนวนี้ คืออัลฟาละกัน จะได้ว่า มุมนี้คือมุมที่แสงเบน มุมที่แสงหักเหให้เป็น x อันนี้ก็จะได้ x เพราะว่า นี่นะฮะด้านประกอบ มันยาวเท่ากันก็คือ r เรียกได้ว่ามุมที่ฐานมีค่าเท่ากัน มุมนี้ก็คือมุม เซตาเช่นเดียวกัน เพราะอะไร 1 ส่วน ต้องลองเข้าใจว่า ขาเข้าคือไซน์ เซตา ส่วนไซน์ x อันนี้ x อันนี้เขาก็ต้องเป็นเซตาเพราะว่า ถ้าจำได้ก็คือไซน์เซตา1ส่วนไซน์เซตา2เท่ากับ n 2ส่วน n 1ไซน์เซตาส่วนไซน์ x ก็จะได้ n ของแก้วไอแท่งทรงวงกลมนี้ก็คือ มิว ส่วน n ของอากาศซึ่งให้เป็น 1 ส่วน ไซน์อันนี้ลองดูตอนออกอันนี้ลอง ไซน์ x ส่วนไซน์ เซตา2เท่ากับ 1ส่วนมิว ไซน์เซตา2ส่วนไซน์ x เท่ากับมิวละ แสดงว่า เซตา2เนี่ยต้องเท่ากับเซตาในตอนแรกละโอเค ทีนี้ ได้ว่ามุมอันนี้เท่ากันแล้ว จากเนี้ยเส้นตรงสองเส้นตัดกัน ก็คือเส้นตรงเส้นนี้ กับเส้นตรงเส้นนี้ เส้นตรงสองเส้นตัดกัน มุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันก็คือมุมนี้เท่ากับมุมนี้ ดังนั้น เซตาเนี่ยก็จะเท่ากับอันนี้กำหนดให้เป็น a a เซตาก็จะเท่ากับ x บวก a ละ ทีนี้เราต้องการหา อัลฟา แอลฟามีขนาดเท่ากับ 2a เพราะอะไร จากนิยามของถ้าต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป มุมภายนอกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาด ของมุมภายในที่ไม่ ของรูปสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่ ด้านชิดของมุมภายในตรงนี้นะฮะ อันนี้สมมตินี่เป็นแอลฟา อันนี้ก็เป็น180ลบ แอลฟา ทำไงให้ได้180 สองมุมนี้ก็ต้องรวมกันเป็น แอลฟาถูกไหมฮะ โอเค แอลฟาเท่ากับ 2a และ ดังนั้น เราต้องการหาแอลฟาแต่เราไม่มี a นะครับเราต้องเปลี่ยนรูป a ก่อน a เท่ากับ เซตาลบ x จะได้ว่า แอลฟาเท่ากับ2เซตาลบ x ทีนี้เราต้องหา x แล้วว่า x เท่ากับเท่าไหร่ จากเมื่อกี้ที่เราเขียนไว้ว่า sin เซตา ส่วน sin x เท่ากับ มิวใช่ไหมฮะ ดังนั้นจะได้ว่า sin x เท่ากับ sin เซตาส่วนมิว เนี่ยจะได้ว่า x เท่ากับ arc sin เซตาส่วนมิวแล้ว ดังนั้นเอามาแทนค่าก็จะได้ว่า2เซตาลบ arc sin เซตาส่วน arc sin อันนี้ arc sin แล้วก็ sin เซตาส่วนมิว ซึ่งคำตอบก็คือ ช้อย3ข้อนี้นะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงเพิ่มขึ้นลดลงจากเดิมเท่าไหร่ ไอ้ วงแหวนโลหะบางๆจะขยายใหญ่ขึ้นเพราะอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้ เนี่ยอยู่สูงขึ้นจากเดิม ขอโทษนะครับ ทำให้สูงขึ้นจากเดิม โอเค ประมาณนี้ จากจุดเดิมที่ควรจะเป็น รัศมีครั้งที่1อันนี้ก็จะมี รัศมีเป็น R2 แทน ก็ มันขยายใหญ่มันจะทำให้อันนี้ยกตัวสูงขึ้นดังนั้นจะต้องเพิ่มขึ้น mg R1 อันแรกอันนี้ก้อนแรก อันนี้คือ mg R2 เพิ่มขึ้นก็จะต้องเป็น mg R2 ลบ R1 โอเค ทีนี้เราจะหา R2 ลบ R1 จากไหน แท่งเหล็ก อันนี้ มีความยาวเพิ่มมาเป็น เดลต้า L จากเดิมความยาว L จะได้ว่าไอ้เดลต้า L ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ L alpha delta T L alpha delta T ดังนั้นไอ้ วงแหวนอันแรกนี้ มีความยาว ก็คือ แหวนอันแรกก็มีความยาวเป็น2พาย R1 ส่วนวงแหวนอัน2มีความยาวเป็น2พาย อันนี้วงแหวนแรก อันนี้วงแหวน2 2พาย R2 R2 จะต้องเท่ากับ ไอ้2พาย R2 นี้มันจะเท่ากับ2พาย R1 บวก กับความยาวที่เพิ่มขึ้นก็คือเดลต้า L ซึ่งจะเท่ากับ2พาย R2 เดลต้า L จะก็คือ2พาย R1 บวก2พาย R 1 อัลฟาเดลต้า T ตัด2พายทิ้งก็จะเป็น R 1บวก R 1 อัลฟาเดลต้า T เท่ากับ R 2ทีนี้เอา R 2ไปแทนค่าก็จะเป็น mg R 1อันเนี้ย R 1ลบบวกเราโดนลบ R 1จะเหลือแค่ R 1 อัลฟาเดลต้า T ดังนั้นเพิ่มขึ้นอีกก็คือ mg R alpha delta T choice 2ข้อนี้นะครับ เราสามารถตอบได้ในทันทีเลยครับ เพราะว่า A ไป B เนี่ย A มันเป็นสารตั้งต้นซึ่งมันต้องมีอยู่แล้ว จะไม่เริ่มจากศูนย์แน่ๆ ดังนั้น A ต้องเป็นช้อยหนึ่ง ช้อยหนึ่งจะได้ A ส่วน C น่ะไม่มีเลยตั้งแต่แรก จะ B ไป C ดังนั้น C ต้องเริ่มที่ศูนย์แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนจากอันเนี้ยจากที่ดูแล้วเนี่ย B มันมีทั้งเพิ่ม เพราะว่า A เปลี่ยนเป็น B แล้ว B กลายเป็น C จะมีทั้งเพิ่มและมีทั้งลด ดังนั้น B จะต้องเป็น 3 จะได้ว่า ACB ซึ่งก็คือช้อย 2ข้อนี้นะครับ I เต็มรอบจะทำให้เกิด I เต็มรอบจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ซึ่งจะได้เป็น B เท่ากับมิวศูนย์ I ส่วน 2R แล้ว I ครึ่งรอบจะเท่ากับ I ของกเนี่ยส่วน 2 ซึ่ง B ของกเนี่ยส่วน 2 ซึ่งจะเท่ากับมิวศูนย์ I ส่วน 4R ซึ่งก็ตอบช้อย 3